6:44 นาทีเรื่องเล่าเช้านี้ครับผู้ชมครับเราว่ากันต่อ เมื่อวานนี้ก็อย่างที่บอกไปเป็นเรื่องใหญ่ตั้งแต่ต่อเนื่องมาต้อนรับปีใหม่เลยใช่ไหม
ค่ะ
มันมีข้อความซึ่งจริงๆก็คือการแจ้งตามขั้นตอน
ใช่ค่ะ
ไปที่ตลาดหลักทรัพย์นั่นแหละ
ค่ะ
บริษัทที่ได้รับการเลือก ว่าให้มีการปรับเปลี่ยนป้าย รถไฟสถานีกลางบางซื่อ
เป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ รวมไปถึงตราสัญลักษณ์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยด้วย
เพราะฉะนั้นเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าประดับเพชรไหมหรือเป็นทอง 33 ล้าน เมื่อวานนี้เบื้องต้นเลย ประชุมครม.แต่เช้าสองรัฐมนตรีที่มีสื่อสารมวลชนวิ่งเข้าหา คุณศักดิ์สยามชิดชอบ
รัฐมนตรีคมนาคม
คุณศักดิ์สยามนี่บอกเลยนะครับทุกผู้ชมฮะว่ามอบปลัดกระทรวงการคลังไปตรวจสอบแล้ว ป้ายมันมีขนาดใหญ่เป็นป้ายพิเศษตัวหนังสือใหญ่ เดี๋ยวรอรายละเอียดเรื่องราคาและปริมาณงานเพราะมีหลายรายการรอการชี้แจงแล้วก็ยืนยันมีหน่วยงานตรวจสอบนะ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินถ้าผิดก็ว่าไปตามกฎหมายคาดว่าไม่เกิน7 วันชัดเจน
ค่ะ
มอบให้ปลัดไปตรวจสอบแต่ป้ายมันใหญ่นะ
ก็คือต้องไปดูว่าราคากับปริมาณงานมันเป็นอย่างไร เพราะท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามบอกมันเป็นป้ายแบบพิเศษ แล้วตัวหนังสือก็ใหญ่อย่างที่เห็น
และปกติคู่นี้เขาเดินมาด้วยกันเวลาประชุมครม.
ค่ะ
คุณอนุทินรองนายกก็กำกับดูแลคมนาคมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้ว่ายังไง
สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบแล้วเรื่องการใช้งบ 33 ล้านเปลี่ยนป้ายชื่อสถานีกลางบางซื่อ
ถ้าเรื่องป้ายที่บอกว่าเปลี่ยนป้ายสถานีกลางบางซื่อที่บอกราคา 33 ล้านนี่คือค่ะท่านรัฐมนตรี
สั่งการให้ตรวจสอบแล้วครับ
ค่ะ
ภายใน7 วันเดี๋ยวได้รับรายงาน
ค่ะตรงนี้ถ้ามีอะไรที่แบบว่าไม่เนี่ยก็คือยกเลิกได้ใช่ไหมคะหรือว่ายังไงคะ
ไม่ใช่ยกเลิกอย่างเดียวลงโทษด้วย ต้องลงโทษด้วย
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เห็นไหมฮะท่านผู้ชมฮะ สถานีกลางบางซื่อท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ในเวลาต่อมา สหภาพรถไฟก็จี้ให้มีการสอบสวนเพื่อความโปร่งใส คือสหภาพเขาอาจจะรู้สึกว่าสวัสดิการของเขายังมีประเด็นอยู่เลยใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโอ้มีข่าวขนาดนี้ มีการไปยื่นหนังสือ โดยระบุเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะประเด็นสำคัญ ไม่ใช่เหตุจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องใช้วิธีการว่าจ้างเอกชนโดยวิธีการจำเพาะเจาะจงอ่ะเราก็เลยรู้ว่าจำเพาะเจาะจง
เพราะว่า
ไม่ได้เปิดประมูลเป็นการทั่วไป
ใช่ เพราะว่าทำให้การรถไฟสูญเสียงบประมาณในการว่าจ้างการปรับปรุงป้ายชื่อที่มีมูลค่าสูงเกินกว่าผิดปกติ
ถ้าดำเนินการตามขั้นตอนพรบจัดซื้อจัดจ้างประกาศเชิญชวนคัดเลือกก่อนจะทำให้ประหยัดมากกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือเหมาะสมได้งานที่มีคุณภาพ มีการตรวจสอบตามหลักธรรมาภิบาลโปร่งใสและเป็นที่ยอมรับ
นั่นทำให้ในเวลาต่อมา การรถไฟแห่งประเทศไทยขออนุญาตใช้คำว่าแจงยิบเลยท่านผู้ชม โครงการจัดทำป้ายชื่อสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์และตราสัญลักษณ์ของการรถไฟ ท่านผู้ชมฮะ กรณีที่ปรากฏตามสื่อสังคมออนไลน์เกินกว่า33 ล้านเพื่อเปลี่ยนป้าย อย่างที่บอกไป การรถไฟเขาก็ชี้แจงเอาประเด็นนี้ก่อนประเด็นเรื่องที่เราตั้งคำถามแล้วผมก็ตั้งข้อสงสัยเช่นเดียวกับน้องไบรท์เนี่ย มันต้องสร้างขนาดไหนอะไรยังไงใช่ไหม
ค่ะ
เอาเนื้องานก่อนท่านผู้ชมฮะ ในรายละเอียดเรื่องเนื้องานเนี่ยมันมีตั้งแต่การต้องรื้อของเก่า
ใช่คือต้องรื้อถอนป้ายที่เขียนว่าสถานีกลางบางซื่อตัวใหญ่ๆต้องรื้ออันนี้ออกก่อนทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษ
โดยมีการจัดทำระบบไฟมีงานรื้อถอนซึ่งมีความละเอียดอ่อนการรถไฟชี้แจง ต้องปรับปรุงอย่างระมัดระวัง จะต้องมีการประกันความชำรุดบกพร่องเบื้องรอบคอบ โดยรายละเอียดงานส่วนที่หนึ่งคืองานโครงสร้างวิศวกรรมไอ้33 ล้านฟังดังต่อไปนี้
1งานโครงสร้างวิศวกรรมก็คือต้องรื้อถอนป้ายเดิมทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษออกต้องรื้อผนังกระจกและโครงกระจกอลูมิเนียมเดิมออก รื้อระบบไฟฟ้าแสงสว่างของป้ายเดิมออก
และ
ผลิตและติดตั้งโครงยึดตัวอักษรใหม่เพื่อจะต่อเติมตามความยาวป้ายที่เพิ่มขึ้น
นี่คือก้อนที่หนึ่งของ33 ล้าน
โครงสร้างวิศวกรรม
งานที่สอง
งานผลิตป้ายใหม่ค่ะก็จะมีงานติดตั้งแผ่นกระจกติดตั้งโครงอลูมิเนียมใหม่แล้วก็มีงานประกอบส่วนอื่นๆอย่างเช่นงานสถาปัตยกรรมงานออกแบบรายละเอียดพร้อมรายการคำนวณ
ต้องคำนวณ
งานติดตั้งป้ายชื่อใหม่งานติดตั้งระบบไฟฟ้าแสงสว่างของป้ายชื่อใหม่ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ท่านผู้ชม งานส่วนที่สาม
งานช่วงรับประกันความชำรุดบกพร่องซึ่งจะรวมงานดูแลรักษาระบบไฟฟ้าแสงสว่างของป้ายด้วย
ทีมงานต้องไป search ดูสิเวลาเปิดไฟอ่ะมันเป็นยังไง
ค่ะงานช่วงรับประกันเนี่ยคือ365วันก็คือ12เดือน
อ้าวท่านผู้ชม ส่วนรายละเอียดเอ้ามันขนาดไหนเหรอ เมื่อวานนี้การรถไฟชี้แจง การจัดทำป้ายชื่อสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ แทนป้ายชื่อสถานีกลางบางซื่อทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ กำหนดจุดติดตั้งป้ายชื่อสถานีสองฝั่งนะไม่ใช่อันเดียวคือสองด้าน
ค่ะ สองด้านคือทั้งบริเวณโดมด้านหน้าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกด้วยค่ะ
โดยจะมีตัวอักษรสระภาษาตัวอักษรและตัวสระตัวอักษรคือตัวกอไก่ขอไข่
ค่ะ
สระก็คือสระสระอีประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่ฝั่งละ24ตัวอักษรที่เป็นภาษาไทย
สองฝั่งก็
ใช่
48ภาษาไทยนะ
ภาษาไทย24ตัวอักษรฝั่งละภาษาอังกฤษฝั่งละ31ตัวอักษร
ภาษาอังกฤษ และหนึ่งตาสัญลักษณ์การรถไฟ ถ้ารวมสองฝั่งเข้าไป
ภาษาไทยก็จะเป็น48ตัวอักษรภาษาอังกฤษรวมทั้งหมด62ตัวอักษร
และ
2ตราสัญลักษณ์ของการรถไฟ
นั่นท่านผู้ชมคือสองฝั่งฝั่งหนึ่งภาษาไทย24ตัว ฝั่งภาษาตัวภาษาอังกฤษ31ตัว แล้วก็ตาสัญลักษณ์เนี่ยนึกออกใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยแบบนี้ รายละเอียดท่านผู้ชม อันใหม่เนี่ยอักษรภาษาไทยสูง3 เมตร
ค่ะ
กว้าง
2 เมตร 60 เซน
หนา
40 เซนติเมตร
รวมความยาวของป้ายใหม่น้องไบรท์
60 เมตร
ยาวทั้งชื่อเนี่ย60 เมตรท่านผู้ชม แต่ละตัวอย่างที่บอกไปสูง3 เมตร
ค่ะ
แล้วกว้าง
2 เมตร 60
ท่านผู้ชมนึกดู ก็ประมาณสูงกว่าตัวผมไปพอสมควรนะแต่ละตัวนะ
ค่ะ
ความยาวรวม60 เมตร นะยาวรวม
อันนี้ภาษาไทย
นี่ทีมงานวันหลังต้องคิดกราฟิกมาตีให้เห็นว่าความยาวรวมเท่าไหร่ ตามจำนวนอักษรใช่ไหม
ค่ะ
อย่างที่บอกไปเนี่ยน้องไบร์ทภาษาอังกฤษล่ะ
ภาษาอังกฤษจะสูง2 เมตร 10 เซน
นั่น
กว้าง2 เมตร 20 แล้วก็หนาเท่ากันกับภาษาไทยก็คือหนา40 เซน
วัสดุทำจากอะไรสแตนเลสหรือเปล่า
ทำด้วยวัสดุอะคริลิกสีขาวนมยกขอบ แล้วก็ซ่อนไฟแสงสว่างเอาไว้หลังป้ายค่ะ
และการรถไฟเนี่ย
ขอเพิ่มตราสัญลักษณ์ของการรถไฟซึ่งสูง7 เมตร
ตัวสัญลักษณ์ซ้ายมือนะท่านผู้ชม
7 เมตร
เวลาปรับปรุงใหม่แล้วจะสูง7 เมตร ความสูงนะ
ค่ะ
นี่ ที่สำคัญ ป้ายสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์จะถือเป็นป้ายขนาดใหญ่ซึ่งมีความยาวชื่อและจำนวนตัวอักษรเพิ่มขึ้นจากเดิมสถานีกลางบางซื่อเดิมก็คือบางซื่อสเตชัน นี่ก็จะเปลี่ยนแปลงไปถูกไหมน้องใบ อีกทั้ง ป้ายอักษรติดตั้งโดยอันนี้วิศวกรรมละท่านผู้ชมฮะ โครงเหล็กยึดตัวอักษรไว้ที่ด้านหลัง โครงเหล็กด้านหลังก็ยังยึดไว้กับเสารับน้ำหนักในตัวอาคาร และเจาะทะลุผนังกระจก ยึดตัวอักษรแต่ละตัว แต่ผนังกระจกเห็นไหมผนังกระจก
ค่ะ อันเดิม
มันหนากว่า10 เซน
ค่ะ
มันเจาะรูใหม่ไม่ได้เพราะฉะนั้นเปลี่ยนผนังกระจกหมด
ต้องเปลี่ยนผนังกระจกที่ติดตั้งเอาไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ เอาออก แล้วเอาผนังกระจกใหม่ซึ่งต้องสั่งหล่อเป็นพิเศษมาติดแทน
โดยผนังกระจกทำไมต้องรอใหม่อ่ะ
ต้องหล่อแผ่นกระจกเว้นรูเจาะให้มันพอดีกับจุดยึดโครงเหล็กกับตัวอักษรแต่ละตัวเอาไว้ล่วงหน้าเลยค่ะ
นี่คือเจาะรูเป๊ะ ไอ้ของเก่าเอามาเจาะรูไม่ได้
ต้องรื้อออก
อย่างนั้นเหรอ
ค่ะ
ไม่รู้อันนี้เราก็ไม่ใช่วิศวกรใช่ไหม นี่ขนาดของใหม่นะสั่งกระจกใหม่รอรูมาแต่โรงงานเลยน้องไบร์ท
ค่ะ
รอกระจก
สั่งหล่อพิเศษ
รอรูสั่งทำ
ค่ะ
เสียบเข้าถึงเวลายึดนี่ยึดหนึ่งยึดสองยึดสามยึดสี่ ท่านผู้ชม น้องไบร์ทยิ้มอะไรเหรอ
ค่ะ
หรือไอ้ลือเนี่ย
ไอ้การรื้อถอนป้ายเดิมเนี่ยค่ะ รวมไปถึงเนี่ยต้องรื้อผนังกระจกออก แล้วก็จะต้องติดเข้าไปใหม่ รวมไปถึงติดตั้งผนังกระจกใหม่ จะต้องใช้กระเช้าไฟฟ้าแขวนสลิงยาว
และการติดตั้งเนี่ยต้องใช้อะไร
6 เมตร
แน่นอน
จะต้อง
ไม่มีใครปีนขึ้นไปปิดติดตั้งอยู่แล้วน้องไบร์ทอันนี้จริงไม่ต้องบอกก็ได้นะ
ค่ะ แล้วก็ต้องใช้ทั้งหมด 4 กระเช้า ก็คือต้องมี 4 ชุด ระดับความสูงของป้ายสูงจากพื้นดิน 28 เมตร
เรามองภาพนี้เรานึกไม่ออก
ค่ะ
สูงจากพื้นดิน 28 เมตรเท่ากับตึก
9 ชั้น
น้ำหนักที่ต้องยกขึ้นไป
มากกว่า 7 ตัน
เป็นงานยาก
และต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
โอ้พอบอกโครงสร้างมาก็รู้ ใครจะเอามนุษย์ปีนขึ้นไปใช่ไหม
ค่ะต้องใช้กระเช้า
ขณะเดียวกันการรถไฟยังบอก ผู้รับจ้างซึ่งเขาได้แล้วนี่เฉพาะเจาะจงที่ไปแจ้งตลาดอะ
ค่ะ ใช่ เอกชนค่ะ
ใช่ไหม จะต้องรับผิดชอบบริการให้ครบถ้วนตามสัญญา150 วันคือเสร็จใน5 เดือนนะ
5 เดือนและรับประกันความชำรุดบกพร่องซึ่งจะรวมถึงงานดูแลรักษาระบบไฟฟ้าของป้ายด้วยเนี่ยเป็นเวลา365
แล้ว
วันหรือ 12 เดือน
นั่นแหละฮะท่านผู้ชมฮะเอาเป็นว่า5 เดือนโดยรวมจะต้องเสร็จใช่ไหม
แล้วก็ประกันอีก 12 เดือน
อ้าวนี่ครับท่านผู้ชมฮะ การรถไฟขอให้ความมั่นใจว่า
โครงการจัดทำป้ายชื่อสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรและตราสัญลักษณ์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยในครั้งนี้ได้ดำเนินการเพื่อประโยชน์ของรัฐและประชาชนเป็นสำคัญ
ถูกต้องตามระเบียบจัดซื้อจัดจ้างรวมถึงคำนึงถึง
ถูกต้อง ความสวยงามความปลอดภัยเหมาะสมต่อการเป็นศูนย์กลางระบบรางที่ดีที่สุดในประเทศและภูมิภาคต่อไป
ท่านผู้ชม การรถไฟก็บอกนี่ จะเป็นศูนย์กลางระบบรางที่ดีที่สุดของภูมิภาคนะ
ค่ะ
มันต้องเป็นเรื่องหน้าตาเข้ามาเกี่ยวข้องถึง33 ล้าน ก่อนหน้าก็ชี้แจง ที่สหภาพเขาถาม
ค่ะ
ทำไมต้องจัดซื้อจัดจ้างเป็นวิธีพิเศษ
วิธีเฉพาะเจาะจงทำไมต้องเป็นแบบนี้การรถไฟบอกว่าโครงการจัดทำป้ายชื่อกับตราสัญลักษณ์ที่ว่านี้เป็นไปตามระเบียบของกรมบัญชีกลางและเร่งด่วนค่ะมีความเร่งด่วนก็เลยต้องรีบดำเนินการให้เสร็จโดยเร็วที่สุด
ทำไมต้องรีบอ่ะ อันนี้ยังไงต่อนะ
ค่ะ แล้วก็บอกว่ากระบวนการกำหนดขอบเขตงานเนี่ยทางคณะกรรมการจัดทำร่างขอบเขตของงานและราคากลางของโครงการเนี่ยมีการกำหนดขอบเขตของงานที่หลากหลายมันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนป้ายชื่อเท่านั้นมันรวมไปถึงการจัดทำระบบไฟ งานรื้อถอนซึ่งละเอียดอ่อนต้องทำด้วยความระมัดระวังแล้วก็มีการรับประกันความชำรุดบกพร่องด้วยเพื่อให้มันรอบคอบเสร็จสิ้นเรียบร้อยตามกำหนด
ทั้งนี้ทั้งนั้น รายละเอียดเนี่ยการรถไฟชี้แจงนี่ผมกับน้องไบรท์ได้ให้ความเป็นธรรมสุด เต็มที่เลยนะ
ค่ะ
อธิบายละเอียดเห็นไหม จะดำเนินการตามขั้นตอนจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐอย่างเคร่งครัด กำหนดราคากลางจัดซื้อจัดจ้างคำนึงถึงการใช้งานความคุ้มค่างบประมาณถูกต้องหลักวิศวกรรมปลอดภัยต่อโครงสร้างในสถานีประชาชนใช้บริการเหมาะสมกับการเป็นศูนย์กลางของภูมิภาค การกำหนดราคากลางดำเนินการผ่านการประกันจัดทำร่างขอบเขตของงานและราคากลางมีคำสั่งถูกต้องชัดเจนคำนวณชนิดจำนวนปริมาณรายการพัสดุวัสดุและค่าแรงที่ต้องใช้ 1 2 4 5 รวมทั้งหมดรวมภาษีแล้ว
33,169,000 9,726 บาท 39 สตางค์
โอเคไหม ท่านผู้ชมนี่การรถไฟก็ชี้แจงเป็นอย่างนี้แต่แน่นอน กระทรวงคมนาคมก็มอบหมายให้ไปตรวจสอบเพิ่มเติมใช่ไหม
ใน 7 วันนะคะท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามท่านบอก 7 วันจะรู้ถ้าทุจริตก็คือจะสั่งเลิกจ้างแล้วก็ลงโทษด้วย
อ่ะท่านผู้ชมรอดูก็แล้วกัน